จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับผม
อืม
ไม่เคยออกมาตอบตอบโต้อะไรเลยแต่โอเคแหละวันนี้วันนี้
อืมอืม
ผม ควรควรจะพูดบ้าง
อืม
ไม่ใช่ว่าให้ คนที่เขาโจมตีพูดแต่ฝ่ายเดียวนะครับ
เออเฮ้ยเราเป็นเราเป็นคนไม่ใช่กระสอบทรายว่าเหรอ
อ่าแต่ว่าตรงเนี้ยผมไม่ได้ออกมาแก้ตัวนะครับหรือออกไปเดือดเนื้อร้อนตัวอะไรหรอก
อืม
แต่เพียงแค่ว่าผมอยากจะใช้ช่องของผมเนี่ยช่องทางของผมเนี่ย
อืมอืม
นะครับและคนที่กำลังรับชมผมและคนที่รักผมอยู่เนี่ยได้เข้าใจ
อืม
ข้อเท็จจริงเรื่องจริง
อืม
มันเป็นยังไง
เนี่ยเรื่องจริงผ่านจอเลยเนี่ย
อ่าเรื่องจริงผ่านปากกูนี่แหละเออมึงฟังกูไว้
<laughs> เออ
มึงอย่าไปคิดเอง
เออ
นะถ้ามึงไม่รู้อ่ะมึงมีอะไรมึงถามกูนะครับอย่ามโนนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอออย่ามโนอย่ามโน อืมอืม
เออ แหมเพลงหมอปลาขึ้นมาเลยนะ
เออ
ไม่รู้มึงเสือกดาจะทำดราม่ามาทำกูเล่ามึงอยากรู้อะไรมามาถามกูนี่เออ อย่าไปถามกูก็ เออ
เออเว้ย
เออก็ดีนะ
ดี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 ตรงนี้คุณเนี่ยเป็นเป้ากระสุนเยอะด้วยคุณต้องระวังตัวเองนะ
ตอนนี้นะครับผมถือว่าเป็นเอ่อเรียกว่าไง เขาเรียกว่าตำบล กระสุนตกกล่าวคือ
เออ
เอ่อไปงัดกับหมอปลาไม่ได้ก็เพราะว่าหมอปลาเขามีคนติดตามเยอะแล้วหมอปลาเขาเขาโต้ตอบทันทีมึงด่ากูมากูด่ากลับมึงแรงมากูแรงกลับ
อืม อืม อืม
นะครับไปด่าช่องอื่นเขาก็สวนกลับตลอดนะครับ
อ่า เออเออนะ
ด่าได้คนเดียวเออ ด่าทนายการ์ตูนเนี่ยเออทนายโนบิเนี่ยทนายการ์ตูนเนี่ยเพราะอะไร
เออ เออ อืม
เพราะมันไม่มีปากไม่มีเสียง
อืม
มันไม่ออกมาด่าโต้ตอบ
อืม
มันไม่ออกมาพูดอะไรเลยมันอยู่เฉยๆมันอยู่นิ่งๆเอาละกูก็ด่ามันนี่แหละอ่ากูก็เล่นมันนี่แหละนะเออไอคนนี้มันเล่นง่ายมันเป็นไก่อ่อนมันเป็นลูกกระจอก
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
มันโอ้ยเด็กเมื่อมันซืน
อ่า
โอ้เล่นในคนนี้เล่นง่ายสุด
ไอ้อ่าอะไรอะไรนะมันมันเป็นอ่าอ่าทนายฟันน้ำนม <laughs> เฮ้ยเค
ทนายฟันน้ำนม อืมเด็กเมื่อวันซืนเล่นไอคนนี้น่าจะเล่นง่ายสุด
เออ อืมอืม
เอออย่างนั้นขู่มันแล้วกันอ่าขู่มันเลย
เออ อ่ะเล่นเล่นแล้วไม่มีพิษมีภัย
ขู่เก่งเหลือเกิน
โอ้โหเอ้ยว่าชาติที่แล้วมันเกิดเป็นงูเห่าวะ
เออ ขู่เก่งเหลือเกินเนี่ยขู่คนนั้นคนนี้ขู่เก่งเหลือเกินเออทำจริงสักทีเถอะพ่อ เออสักคดีหน่อยอะสักคดีหน่อยอะมาเจอกันสักคดีหน่อยมา มา แน่จริงฟ้องเลยอาทิตย์เนี้ยฟ้องเลยสักคดีอะมา
อืม อืม
ปัดโธ เก่งเหลือเกิน
เออปัดโทเดี๋ยวว่าทุ่มด้วยโพเดียม
ฮะ
<laughs> ใครคุณไหมประโยคนี้
อ๋อ
ปัดโทเดี๋ยวว่าทุ่มด้วยโพเดียม
เออ เก่งเหลือเกินเก่งจริงๆเก่งกับเด็กเนี่ยเด็กสตรีเนี่ย
<laughs> เออ
<laughs> เก่งเหลือเกิน
โอ้เด็กโอ้ยนี่ยังขาดนะเด็กสตรีขาดสตรีมีครรภ์นะ
อืม
<laughs> เออขาดสตรีมีครรภ์นะเก่งเหลือเกินเด็กกับอ่าเก่งกับเด็กแล้วเก่งกับสตรีขาดยังขาดเด็กสตรีมีครรภ์นะมึง
อืม น้อยใจเหรอ
เออ
น้อยใจหรือยังไง
เออน้อยเนื้อน้อยเนื้อต่ำใจน้อยเนื้อต่ำใจ
อืมล่าสุดอะไรนะให้ฉายาใหม่
เออ
ทนายสายเอ็น
อันนี้
เออ
โอ้โห
คุณรู้ไหมทนายสายเอ็นเนี่ยมันไม่ได้มาด้วยโชคช่วยนะฮะ
อืม
คำว่า เอ็น เนี่ยมันแปลว่า entertain คำว่า entertain เนี่ยมันคืออะไรการสร้างสรรค์ให้คนมีความสุข
อืม ถูกต้อง
ทนายสาย เอ็น เนี่ยก็หมายความว่าทนายที่สร้างความสุขให้กับคนอื่น เนี่ยเราต้องแปลให้มันดีๆ
อืม
เฮียเฮียคิดว่าคนที่อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยผมอยู่ด้วยทุกคนมีความสุขไหมเอกคิคุมีความสุขไหม
เออนะ
พระศรีมีความสุขไหม
อืม เดี๋ยวกูจะเป็นเฮียสายเอ็นมั้งเฮ้ย
เออคำว่า N เนี่ยแปลว่า entertain entertain แปลว่าอะไรการสร้างความสนุก
เอ อ อืม อืม
สีสัน
ถูกต้องถูกต้องอืม
รอยยิ้ม
อืม
คุณแปล entertain ของคุณไปเป็นแบบอื่น
เออเขาเอาเออ
นั่นมันหมายความว่าไงจิตใจของพวกคุณมันตกต่ำต่ำช้าไง
อืม นี่มัน
คุณก็เลยแปลอย่างนั้น
มันต่ำตมแล้วคันนี้
เออแต่ถ้าเกิดคนที่มันคิดดี
อืม
นะคิดดีแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโม
อืมนี่ธรรมะธรรมโมะเหรอ
นะครับ จิตใจคุณน่ะ มันไม่ได้ต่างอะไรเลย
อืม
นะ คนมันดีไม่ดีมันไม่ได้อยู่ที่คำพูดหรอกพ่อคุณ
อืม
นะ มันอยู่ที่การกระทำนะจ๊ะ รู้จักไหมจ๊ะการกระทำน่ะ เออ หรือว่าตัวเองดีเก่งเออ สักยกไหมล่ะสักยกไหม
อืมอืม
เออ
หรือว่าตัวเองดีเฮ้ยเขา
สักยกไหมล่ะครับสักยกไหมก็มาดิครับ
เขาอาจจะคิดว่าเขาอาจจะคิดว่าตัวตัวเขาดีไงเขาเขาดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออนะดีตัวเองดีนะดีที่ชอบอะไรนะนำเสนอของมงคลเอาไปไว้ <laughs> นะเสนอของมงคลใส่กรอบเอาไปไว้
อุ้ย
บริษัทนู้นบริษัทนี้ดีก็ดีก็ดีไงก็ก็มีก็ดีไง
มีเหรอ มีเหรอเฮีย
ก็ดีไงฮะเขาเขามีนะเขามีภาพวิเศษเออนะภาพสร้างความรวย
มันช่วยได้จริงเหรอมันมันมันช่วยได้จริงเหรอ
ไม่ ไม่รู้ว่ะไม่รู้นะในในมุมมองผมผมก็มองมันแค่มันก็แค่ปูนปั้นอันนึงอะ
จริงๆนะเฮียคือคือถามว่าผมเนี่ยเคารพเรื่องเรื่องเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ยผมเคารพนะ
เออ อืม
แต่การเคารพหรือว่าเราเชื่ออะไรเนี่ย แต่เราก็อย่าเชื่อจนงมงายจนลืมหลัก
อืม
ที่แท้จริงของศาสนา
อืม
พระพุทธเจ้าสอนอะไร พระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ ซึ่งความจริง
อืม
อริยสัจสี่
อืม
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เนี่ย อริยสัจสี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้จากอริยสัจสี่นะไม่ได้ตรัสรู้จากการกราบไหว้วัตถุ
อืม
การตรัสรู้นะครับมีทุกข์ ทุกข์เหตุแห่งการเกิดทุกข์
อืม
วิธีการดับทุกข์
อืม
และมรรคมีองค์แปดนั่นแหละคือการดับทุกข์
อืม
ศีล สมาธิปัญญาพระพุทธเจ้าเน้นหนักเรื่องสามอย่างตรงนี้
อืม
ไม่ได้เน้นว่าให้เคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเราจะหลุดพ้น
อืม
แล้วเราจะร่ำรวยหรือไม่ สัมมาทิฏฐิ
อืม
สัมมาอาชีโว การประกอบอาชีพโดยชอบการดำรงชีพโดยชอบสิ่งเหล่านี้สิมันจะทำให้คุณมีกินมีใช้
อืม เอานี่ไงเขาก็ก็เขา ประกอบอาชีพชอบแล้วไงไม่ชอบของเขาเอง <laughs>
คุณ คุณอย่าเอาคุณอย่าเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้ามาบิดเบียน
เนี่ย นี่ไงเห็นไหมเขาบอกเนี่ยกูกูก็ประกอบอาชีพชอบนะกูชอบเปิดรับบริจาคกูชอบนี่ก็อาชีพชอบไงนี่ชอบของมึงไง
รู้ไม่จริงก็รู้จักให้ศึกษา
ชอบของมึงไง
รู้ไม่จริงก็ไปถามคนที่เขารู้
เออ อาชีพ
ไปถามพระอาจารย์ที่ท่านมีความรู้สิ
เออ
ไม่ใช่คิดเอง
เออกูชอบจังเลยอาชีพชอบนี่ไงชอบเรี่ยไรชอบเปิดรับบริจาคชอบเออเนี่ยอาชีพชอบ
โอ้โธ
<laughs> เออนะอ่ะมีมีใครมีอาชีพชอบอะไรบ้างฮะเม้นให้ดูหน่อยฮะมีอาชีพชอบไหม เอออาชีพชอบไม่ใช่อาชีพที่ชอบอาชีพชอบ
อืม
คนละแบบนะอาชีพชอบ
แล้วไอ้พวกที่ชอบเข้าไปเนี่ย
<laughs>
ชอบชอบไปช่วย
อืม
คนที่เขาผิด
เออ
รู้ว่าเขาผิด
เออ
มึงก็ยังช่วยเห็นถูก
เอามันได้ค่าตัวเยอะกว่าไงกลับผิดเป็นถูกมันได้ค่าตัว เยอะกว่า
แล้วไงอ่ะ
เออ
แล้วไงจำเป็นไหมต้องต้องไปเลียไข่เขาจน
มันเยอะกว่าคน เออ
จน เลียไข่อ่ะเข้าใจคำว่าเลียไข่ไหม
เออ โอ้
มึงจำเป็นต้องไปเลียไข่เขาจนจนต้องทำให้ทุกอย่างมัน มันถูกเหรอ
อืม
ศักดิ์ศรีมึงอยู่ที่ไหน
อืมศักดิ์ศรีอยู่ที่เงิน เออเขาเรียกเอาอุทานอุทาน
คุณไม่มีศักดิ์ศรีขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ศักดิ์ศรีของคุณไปไหน
เออ Tattoo Color มีมีไหม Tattoo Color
เงินมันทำให้คนเป็นได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ก็มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ไง
โอ้แย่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 
<laughs> ก็มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ไงก็เพราะเงินไหมล่ะเออเงินทำให้มันเป็นถึงทุกวันนี้ใช่ไหมล่ะเพราะเงินไหม อืมนะ
คือ จะบอกว่า คุณไม่รู้จริงๆเหรอ
อืม
กลับตัวยังทันนะ
อืม
กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินกลับไปก็ทนไม่ไหว
เออเนี่ยแหละ <laughs> กูว่ากลับยากแล้วงานนี้
กลับไม่ได้
ไม่คืออย่างนี้
กลับลำก็ทันนะ
ไม่ไม่คืออย่างนี้คือปูนนี้แล้วเนี่ย ถ้าเลือกเอาระหว่างกลับลำแล้วพอมีแดก กับไม่กลับลำถลำลึกเอ้ยถลำลึกไปเลยจะได้หาหาแดกได้เยอะตามตามวิถีทางตามอาชีพชอบ
ไม่ ไม่มีแดก หาแดกได้อีก
เนี่ยตามอาชีพชอบคือกลับตัวนี้กลับไม่ได้แล้วไง
เฮีย เฮียครับ
เออ
อาชีพเนี่ย
อืม
มันมีหลายอย่างนะ
เออกันนั่นแหละ
แต่ทุกอาชีพมันควรจะมีเขาเรียกว่า สามัญสำนึกในตัวเองป่ะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ผมถามนิดนึงผมผมเคยเจอพี่ที่เขาทำงานเทศบาลแล้วเขาเก็บขยะ
อืม อืม
เฮียเชื่อไหมว่า เขาเก็บขยะหน้าบ้านของบ้านจัดสรรแต่ละบ้านมันจะมีถังขยะ
อืมอืม อ่า
เขาไปเจอสร้อย
อืม
ไม่รู้จะเพราะว่ามันตกไปอยู่ในในถุงขยะไหมตอนที่เขาแยก
อืม อืม
เชื่อไหมว่า เขาเดินมาเคาะประตูบ้าน
อืม
และเอาสร้อยอะมามามาถามว่าใช่ของพี่ไหม
ของใครเออเออ
ในบ้านหลังนั้น เขาก็ยังรู้จัก
อืม
รู้จักผิดชอบชั่วดีอ่ะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องการของที่ไม่ใช่ของเราเป็นของตัวเอง คนที่มันมีศีลธรรม มันมีคุณธรรม
อืม
จริยธรรมอ่ะ
อืม
มันจะไม่พูดตนข่มคนอื่น มันจะทำตัวเองเนี่ยให้เป็นบุคคลที่ควรเคารพ อยู่สังคมไหนเขาก็ต้องเป็นบุคคลที่ควรเคารพ เหมือนเฮียอย่างเงี้ยเฮียไม่เคยมาบอกว่า
อืม
เฮ้ยโนบิมึงต้องเคารพกูนะ อย่างนู้นอย่างนี้ ทำไมคนในจังหวัดถึงเคารพเฮีย ทำไมน้องๆในอุดรถึงเคารพเฮีย ก็เพราะเฮียทำตัวเองให้เคารพ ไม่เคยมาบอก เอ้ยกูเฮียเปียกเว้ย กู เอ้ยกูยิ่งใหญ่ เอ้ยมึงกู
แม่กูหำใหญ่เว้ย
เอ้ยกู เอ้ยโนบิก็ใหญ่ไม่เบา
<laughs> เอ้ย เออนะไม่ไม่บางทีบางครั้งนะนี่อย่างนี้อ่าเฮียเขาก็คิดว่าอย่างนี้ บางทีบางครั้งไอ้เรื่องไอ้เรื่องของของการกระทำสันดานนิสัยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันติดตัวมายันยันยันโตยันแก่ยันเฒ่าบางทีบางครั้ง
อุ้ย มันแก้ไม่ได้ใช่ไหม
อย่างนี้ครับบางทีบางครั้งมันเกิดขึ้นมาจากสภาพแวดล้อม
อ
ที่เป็นอุยู่ในตอนตั้งแต่เด็กเลยนะ
้ย อุ้ยปมหรือเปล่าเนี่ย
นี่แหละ เออมันบางทีมันมันเกี่ยวนะ
อุ้ย
สภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมของการเลี้ยงดูเกิดมาในครอบครัวแบบไหนอ่าสภาพแวดล้อมแถวบ้านมันเป็นยังไง อะไรเงี้ยมีส่วนนะเพราะอะไรเพราะว่าเด็กเนี่ยสันดานและสันดอนเนี่ยมันมันมันจะมันเขาเรียกมันซึมซับตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยังเป็นผ้าขาวและเมื่อผ้าขาวเปลี่ยนสีเป็นผ้าเทาผ้าที่เปื้อนอะไรก็แล้วแต่
อุ้ย ครับ
มันเนี่ยมันเป็นได้ตอนไหนเห็นไหมมันก็จะเป็นช่วงช่วงที่อายุที่มันเริ่มโตขึ้นมันเริ่มซึมซับอันนี้ขึ้นอย่างเห็นไหมอย่างคนเราเนี่ย เด็กมันเกิดมาเนี่ยตั้งแต่แบบเบาะมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกแต่พอมันพูดเป็นฟังเป็นรู้คำและอะไรละเห็นไหมถ้าข้างบ้านมีสิ่งไม่ดีหรือแม้แต่คนในบ้านเนี่ยพูดจาไม่ดีแล้วแล้วเด็กมันจำเข้าไปในหูเนี่ยเชื่อไหมบางคนเด็กสามขวบยังด่าไอสัตว์แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะอย่างเงี้ยนี่แหละมันต้องมันต้องตั้งแต่ภาพแวดล้อมในการที่มึงตั้งแต่มึงเกิดมาเนี่ยมึงอยู่ในแวดล้อมยังไงมึงถึงโตมาแล้วมีความคิดอย่างนี้เอออันนี้เกี่ยวนะเรื่องของการ
ครับ อืม
เจริญเติบโตมาโดยในสังคมแบบไหนในสภาพแวดล้อมยังไงก็เกี่ยวนะครับ
คือจะบอกว่าการคบคนเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะ บ่งบอกได้เลยว่า
อืม
คนที่เขาอยู่ด้วยกันครับคนเหล่านี้ ที่เขาอยู่ด้วยกันได้เพราะอะไร เพราะมันมีสิ่งที่เหมือนกัน
อืม
คือเขามีจิตใจที่อยากจะช่วยคน
อืม
หมอปลาช่วย
อืม
ช่วยใคร ช่วยคน
อืม
คนป่วย
อืม
คนบ้า
อืม
ทนายโนบิช่วยอะไร ช่วยคนเจ็บ คนป่วย
อืมอืม
ช่วยคนจน
เออ
นะ ช่วยจนตัวเองจะไม่มีอันจะแดกอยู่แล้ว
อืมให้กูเขาเขาจะเรียกทนายมาม่าแล้วตอนนี้เออ
เฮียเปียกช่วยใคร เออ เฮียเปียกก็ช่วยคน
อืม
ตกทุกข์ได้ยากนะ พี่ตุ๊กติ๊กช่วยช้างช่วย
อืม
อ่ะ ช่วยคน อ่า พระศรีช่วยเอกขี้คุง
นั่นแหละเห็นไหมเห็นไหมคนมันเห็นไหม
พี่ตั้ม ก็ออกมาช่วยปกป้อง
เห็นไหมคนจังไรขนาดเขาไปช่วยช้างเนี่ยมึงยังแถมึงยังซัดเขาว่าเขาไป อมเงินช้างอมเงินเฮียอะไรโอ้ตาย
ในระหว่างที่คุณกำลังแฉคนอื่น
<laughs> เหี้ย
ในระหว่างที่คุณกำลังด่าคนอื่น คุณย้อนกลับไปถามตัวเองสักนิด ย้อนกลับไปถามจิตใต้สำนึกของคุณอีกสักหน่อย ว่าคุณเกิดมาปูนนี้แล้วนะฮะ คุณทำอะไรให้กับประเทศชาติที่คุณเกิด คุณทำอะไรให้กับสังคมที่คุณอยู่ คนที่เขาอยู่จะได้จดจำคุณเมื่อคุณตายไปแล้ว
นี่ไงกำลังสร้างเมนนี่ไง
ฮะ
จะได้จดจำตอนมึงตายนี่ไงตอนมึง
เคยทำไหม
กำลังสร้างเมน
ฮะ
หา
มึงได้เจอกับกูแน่นอนกูทนายโนบิ
ปู อุ้ย
นายกฤษดาโลหิตดี นะคนอุดร นะ เล่นกับใครไม่เล่นมึงเล่นกับกูแล้วลามไปถึงนามสกุลกูนามสกุลขององค์หลวงตามหาบัวมึงเล่นกูได้แต่มึงอย่ามาเล่นวงตระกูลกูนะมึงจำเข้าสันดานมึงไว้เลยนะกูขอหยาบในช่องกูมึงแคปไปให้กันเลยมึงดูดคลิปกูให้กันมึงเลยนะ มึงกับกูไม่ต้องมาอยู่ร่วมชาติกันแม่น้ำโขงไม่ไหลขึ้น ฉันใดมึงกับกูเนี่ยไม่อยู่ดีกันนะมึงจำไว้ นะเข้าใจไหม ถ้ามึงไม่หยุดนะมึงได้หยุดที่คุกแน่นอนกูบอกเลยว่ากูใช้ทุกอย่างปกป้องความเป็นศักดิ์ศรีของกูและตระกูลของกู มึงเล่นกูได้แต่มึงอย่ามาเล่นองค์หลวงตามหาบัวมึงจำเข้าไปสันดานมึงไว้เลยนะมึงดูว่ากูอาฆาตมึงแค่ไหน มึงจำแล้วมึงสำเนียกถามตัวเองว่ามึงทำอะไรให้กับประเทศชาติ นามสกุลมึงกับนามสกุลกูมันต่างกัน ถึงกูจะผิดพลาด กูจะไปอยู่ในสถานที่ที่ไม่ดีไม่เหมาะสมมันเป็นเรื่องของกูกูได้รับโทษของการกระทำของกูแล้ว นะ ศาลยังไม่ได้ตัดสินถึงที่สุดให้กูจำคุกฉันใดมึงอย่ามามีเสอะมาตัดสินทั้งกูและลูกพี่มึงมึงจำไว้
ไม่ชัดเจนเปลี่ยน
นะ
วสองวแปด
แล้วมึงก็ไปพูดบอกลูกพี่มึงด้วยถ้าไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไรในสำนวนไม่รู้ข้อเท็จจริงอะไร อย่าสะเอะมาพูดเอาชีวิตตัวเองให้รอดเอาลูกความตัวเองให้รอด อย่าสะเอะมาสั่งสอนคนอื่น ถ้าเก่งจริงแน่จริงกูผิดอะไรมึงฟ้องกูมาว่ากันไปตามกระบวนการเอากูเข้าคุกเลย ไม่ต้องมาดีแต่พูดไม่ต้องมาดีแต่เห่า มึงอย่าเห่าดิมึงแน่จริงมึงเปิดหน้ามาเลยเบอร์กูมึงก็มีศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า หก เก้า แปด แปดมึงโทรมา มึงโทรมาสำนักงานกฎหมายกูก็อยู่อุดรสตูกูอยู่อุดรมึงเจอกูได้ มึงมาเลย
กล้าเจอไหมล่ะ
กูคนอุดร คนบ้านตาด บรรพบุรุษกูอยู่บ้านตาดอยู่อุดรมึงมาได้เลย มึงคิดว่ามึงเก่ง มึงคิดว่ามึงแฉได้ มึงเอามาสิมึงเอามาพูดสิข้อเท็จจริงเป็นยังไงอัยการเขายังไม่เคยเอามาพูด นะศาลก็ยังไม่ตัดสินที่ถึงที่สุดว่ากูผิด มึงเป็นใคร มึงเอาคลิปเก่าๆเอาบทสัมภาษณ์เก่าๆมาตัดต่อเพื่อจะให้ร้ายกู ให้ร้ายกูไม่เป็นไรกูไม่ว่า แต่มึงอย่าลิอาจมายุ่งกับตระกูลของกูนามสกุลของกูบรรพบุรุษกู เพราะท่านเหล่านั้นไม่ได้เกี่ยวข้อง มึงอย่าไปเล่นถึงตระกูล องค์หลวงตามหาบัวเนี่ยอยู่ประเทศชาติบ้านเมืองร่มเย็นเป็นสุขประเทศชาติ ผ่านพ้นวิกฤตมาได้ยังไงโครงการพระป่าช่วยชาติ มึงรู้บ้างไหมมึงไปอยู่ไหนอีหมาดำลาเต้ ฮะ มึงไปอยู่ไหนมึงเป็นคนไทยหรือเปล่า มึงไม่เคยทำผิดเหรอในชีวิตเนี้ยกูถามมึงดิฮะ ทั้งมึงทั้งลูกพี่มึงอ่ะ มึงให้กูแฉมึงนะ
อุ้ย
มันไม่ใช่สันดานกูกูบอกไว้ก่อนแต่ที่กูขึ้นมาเนี่ย
อุ้ย
เพราะมึงมาเล่นวงตระกูลกู นะฮะ ปกติกูไม่ได้เป็นแบบนี้นะกูดีเนี่ยน้ำชา
อืม
นะ ขายชาหน่อยได้ไหม
ใครชา
อ่าขายชาหน่อย
<laughs> ที่หมายไอ้ไอ้เหี้ยชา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 ป่าเนไม่เอานะ
<laughs> เออ อืม อืม นะกูไม่กินหรอกกาแฟไอ้เหี้ยลาเต้ไอ้เหี้ยหัวใจสั่นกูกินชา ชามะนาวด้วย
เออ
อืม มึงอย่าคิดว่า มึงอะเก่ง แล้วคนจะตามมึงไม่ได้ ผลกรรมมันมีจริงนะจ๊ะ นะ กลับไปทบทวนตัวเองสมัย ทั้งคุณ คุณลาเต้ นะผมจะพูดดีกับคุณนะ ผมจะพูดดีกับคุณในฐานะ ที่คุณ ก็เป็นคนไทยเหมือนกัน คุณไปบอกลูกพี่คุณนะคุณเป็นเลขาเขาใช่ไหมไปบอกลูกพี่คุณนะว่า ผมทนายโนบินายกฤษดาโลหิตดีนะครับ ไม่เคยไปพาดพิงอะไรถึงลูกพี่คุณเลย นะครับ ผมไม่เคยออกมาไลฟ์พาดพิงอะไรลูกพี่คุณเลย กูเพิ่งมีพูดวันนี้แหละกูพูดถึงมึงด้วยเนี่ย
อืม
อีลาเต้ มึงฟังกูอยู่ไหม อ่าถ้าไม่ฟังเดี๋ยวเข้ามาฟังนะจ๊ะ
เฮ้ยจ้างจ้างมันถอดหน้ากากได้มันคิดเท่าไหร่วะ
โอ้
อืม
อย่าถอดเลย
เฮ้ยจ้างถอดหน้ากากได้ไหมลาเต้
กลัวช็อก
มึงคิดตังค์เท่าไหร่วะเห็นเวลาขนาดไลฟ์ให้ เอฟ ซี ตัวเองในช่องตัวเองมันยังไม่กล้าเปิดหน้ายังไฟยังมืดปุ๊บเลย
เออ
อยู่ในห้องโอ้ยตายแล้ว นะเออนะจ้างถอดได้ไหมถอดหน้ากากเอาเท่าไหร่ติดต่อมาเด้อเอาเท่าไหร่
ฟัง และกลับไปคิด ผมเนี่ยเป็นคนด่าคนไม่เป็นนะ จริงๆไอ้ที่ผมต้องพูดเนี่ยมันอัดอั้นมานานแล้วไอ้เรื่องเนี้ย
อืม
นะ คุณ เล่นผมได้ แต่อย่าเอาครอบครัวและวงตระกูลมายุ่งเกี่ยว ผมไม่เคยพูดถึงคุณนะคุณลาเต้ ลูกพี่คุณผมก็ไม่เคยพูดถึง มีแต่พวกคุณเนี่ยคิดกันเองมโนเอง เบอร์ผมก็มี ศูนย์ แปด เก้า ห้า ห้า หก เก้า แปด แปด คุณโทรมาสิ คุณข้องใจอะไรคุณโทรมา ลูกพี่คุณนะครับข้องใจอะไรโทรมาหาผม ถ้าเมตตาเอ็นดูน้องคนนี้อยากสั่งสอนอยากเตือนสติ โทรมาสิครับทำแบบปัญญาชนเขาทำกันสิคุณจะมาไล่ด่ากันทำไมจะมาใส่ร้ายกันทำไมทำไปแล้วมันได้อะไร สนุกเหรอหรือได้ยอดไลค์ยอดวิวโฆษณาเข้าแล้วเนี่ย โอ้ยดีใจด้วย มันทำอะไรอะ ทำแบบนั้นมันเป็นเกิดประโยชน์อะไร กูเนี่ยไม่อยากจะเสียเวลาเสีย เขาเรียกว่าไง เสียน้ำลายมาด่าพวกมึงเลยจริง
อืม
ๆมันมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะ กูด่ามึงไปเดี๋ยวมึงก็ดังอีกเนี่ย
อืม
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เอาข่าวไปลงทนายโนบิเดือดกลางไลฟ์สดด่าถึงมาดามลาเต้ฝากไปถึงลูกพี่มาดามลาเต้ที่มาดามลาเต้อ้างว่าเป็นเลขา อย่างเงี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นักข่าวก็เอาไปลงอีก
อืม เออ
ซึ่งมันไม่จำเป็นนะฮะคือคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณไม่พอใจอะไรผม ผมถามคุณแค่นี้แหละ ผมไปทำอะไรให้คุณคุณลาเต้ คุณจะไปขุดคุยอะไรอดีตของคนอื่น ผมก็มีคดีเดียวนี่แหละคดีบ้านบางบัวทองเนี่ยที่เป็นคดี ซึ่งถ้าเกิดคนที่เขาดูข่าวรู้ความจริงเนี่ยนะฮะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าผมเนี่ยแค่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปร่วมงานเพราะว่าวันนั้นผมไปสอบใบอนุญาตได้เป็นทนายความแล้วเพื่อนก็ได้มีการจัดเลี้ยงสังสรรค์ผมไม่เคยเจอเพื่อนมานานผมก็แวะไปหาเพื่อนแล้วมันก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นะครับผมก็อยู่ในเหตุการณ์ ก็โดนจับหมดทุกคนก็โดนฟ้องหมดทุกคน เป็นข่าวใหญ่โตใครจะไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ปกปิด ผมก็ไม่ได้ว่าผมเป็นคนดีเฮีย
อืม
มันก็เป็นเรื่องจริงเราเข้าไปในนั้นจริงเราอยู่ในนั้นจริงแต่เราไม่ได้ทำอะไร เมื่อเราไม่ได้ทำอะไร เราไปพูดที่ไหนเราก็ไม่อายปาก เรื่องมันก็เกิดขึ้นมานานแล้วกระบวนการยุติธรรมก็ให้มันเดินไปผิดถูกคุณไม่ใช่เป็นคนตัดสินผิดถูกสังคมก็ได้ลงโทษผมไปตั้งนานแล้ว ครอบครัวคุณเคยถูกสังคมตัดสินทั้งๆที่ศาลยังไม่ตัดสินไหมล่ะ ศาลศาลอาญาธนบุรีลงโทษห้าปีสี่เดือนศาลนนทบุรียกฟ้อง คุณไม่เอามาพูดบ้างล่ะที่ศาลยกฟ้องอ่ะฮะ คุณพูดเป็นแต่เรื่องเดียวห้าปีสี่เดือนที่ลงแล้วที่ศาลยกฟ้องน่ะทำไมคุณไม่เอามาพูด วันที่ศาลยกฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรีลุงพลกับป้าแตนก็ไป นะ ไปหน้าศาลเนี่ยนักข่าวลงแทบทุกสำนักเลยออกข่าวหน้าหนึ่งเลยยกฟ้องคดีบางบัวทองทำไมคุณไม่พูดบ้าง และอย่างที่เฮียเปียกบอกนะฮะ
การการพิจารณามันก็จะมีศาลชั้นต้นใช่ไหมมีอุทธรณ์ก็ฎีกาถูก
อุทธรณ์แล้วก็ฎีกาอีก
เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องมันถึงแค่เรื่องอุทธรณ์ไงเออแล้ว
ตอนนี้ อุทธรณ์ ชั้นต้นเพิ่งตัดสินไปเมื่อเดือนธันวา
อืม เออ
นะ
แล้วนี่มาบอกว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวสองสองเดือนเตรียมรับหมายมึงบ้าเปล่าสองเดือน
อีกสองเดือนเหรอ อีกสองเดือนจะตัดสินเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
ศาลเขาไม่ว่างขนาดนั้นอัยการเขาคดีเยอะหรือเป็นหมื่นๆคดีแล้วเขาไม่ว่างมาอะไรกับคดีเดียวหรอกคุณก็ต้องให้เวลาเขาหน่อยดิเออ
คุณรู้จริงปะเนี่ยคุณรู้จริงปะเนี่ยคุณรู้อะไรบ้างวะเนี่ยผมถามจริงๆเหรอคุณรู้อะไรบ้าง
เออ
คุณรู้อะไรไหมถ้าคุณไม่รู้คุณไม่ต้องพูด คุณเสียหมาไปกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ คุณพูดแล้วคุณเสียหมาไปกี่รอบแล้ว ฮะ คุณคุณคุณรู้สึกดีเหรอถ้าเกิดเด็กเด็กออกมาว่าให้คุณเนี่ยคุณ คุณจะอายไหมอ่ะถ้าเด็กออกมาสอนคุณหรือเด็กออกมาโต้ตอบคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกแย่แค่ไหน เฮ้ยถ้าเป็นผมผมไม่ลงมาผมจะไม่ลงมาพูดอะไรที่ที่ที่มันต้องมาเล่นกับเด็กอ่ะเฮียเข้าใจไหมคือเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราควรจะอยู่ในที่ที่ที่คนเขาควรเคารพ
อืม
หรือถ้าอยากจะเตือนน้องตอนนึงอ่ะสะกิดบอกเฮ้ยมึงบอกลูกน้องมึงดิเอออย่าให้มัน อะไรมากหรือก็โทรไอ้น้องเป็นยังไงวะ คุยกันหุยรุ่นใหญ่เขาคุยกันเขาคุยกันจบแหม คนที่เขาเป็นคนจริงอ่ะเขาคุยกันเขาคุยกันจบ เขาไม่ได้คุยกันผ่านสื่อหรอก นะ เก่งนักเหรอ ใหญ่นักเหรอ ฮะ คุณคิดว่าคุณมีคนรู้จักแต่คนเดียวเหรอฮะ คุณคิดว่าคุณมีคนรู้จักมีพรรคพวกแต่คนเดียวเหรอ คนอื่นไม่มีเหรอ อย่าเอาเรื่องพวกนี้มาขู่กันเลย นะฮะ ขู่เก่งแล้วหนึ่ง นะ เงิบเก่งแล้วสอง
อืม
<laughs> พูดไปก็เหนื่อยใจกับเขา
ได้เลิกแล้ว นะครับที่บ้านเอาอีกแล้วนี่นะโอ้โหภรรยาสุดสวยทักมาแล้วนะทำไมยังไม่กลับอีก
อืมเอา
วันนี้นัดส่งการบ้านนะอ้าว
กลับไปดูแลเมียโอเคเฮียขอบคุณมากครับขอบคุณที่แวะเข้ามา
เออกลับไปส่งกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ